ໃຜຢູ່ເຮືອນມື້ນີ້? ເອີຍ ໝໍນີ້ຢູ່ເຮືອນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີຄັບ. ເອົາ ຢູ່ຜູ້ດຽວບໍ່ມື້ນີ້?
ໂດຍ.
ເອົາ ນ້ອງໄປໃສ?
ເຮືອນຜູ້ສ້າງ.
ອໍ ໄປຢູ່ນຳຊ່າງ.
ເມືອສອງມື້ແຫຼະ.
ເຈົ້າຢູ່ຜູ້ດຽວບັດນີ້?
ໂດຍ.
ເອົ້າ
ຍັງບໍ່ທັນມາ.
ຊ່າງເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາສອງມື້ເລີຍບໍ່?
ໂດຍ.
ນະ ແກະໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ ຈະວ່າເພິ່ນກິນຢູ່ບໍ່ຈັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂະໜົມໂຕນີ້. ເອີ ຢ້ຽມ. ປ້າ ຜູ້ຍາດຕີນຍາດມືພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອິບ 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 ເອົາລູກ.
ນີ້
ເອີ ໂອ້ ໂຈ້ ໂຕ ລາວຫິວເນາະ. ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍໆ ບັກຫຼ້າ ແຄ້ນໄດ້ຫັ້ນ. <laughs> ອໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນຂະໜົມເນາະ. ເອີ ແກະປຸບ ຫຍ້ຳວັບວັບ. ເອີ ລາວຫິວ ລາວເບິດຂອງກິນແລ້ວເນາະ.
ຈະມາ
ມາຜູ້ດຽວລະເນາະ. ເອີ ມາຜູ້ດຽວມື້ນີ້ ກໍເລີຍແວ່ມາຫຼິ້ນນຳເຈົ້າເບິ່ງກ່ອນວ່າຊັ້ນເນາະ. ອ້າວ ກິນ ກິນ ກິນເນາະ. ໃຫ້ອັນ ຫຍັງຊື້ນີ້ໄດ້ພຸ້ນນະ?
ດຳ.
ດຳນີ້ເດ້ ສີແດງເວີຍ ດຳ.
ສີດຳເດ້.
ຮະ?
ຕະກີ້ສີດຳ.
ເອີ ແຕ່ຍັງນ້ອຍສີດຳ ໃຫຍ່ມາມັນເປັນສີແດງ. ເອີ ປັນເພິ່ນ ປັນເພິ່ນນຳລູກຫຼານ. ເອີ ບໍ່ຢາກອັນນັ້ນປານໃດຜູ້ນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ່າວ່າບໍ່ກິນທຳມະຈັກເນາະ. ເອີ ເອົາ ກິນທຳ. ເອີ ໂອ້ ບໍ່ກິນພີ່ນ້ອງ ຕົວນັ້ນບໍ່ ຊ່ຳໝໍນີ້. ໂອ້ ໝໍນີ້ຊິເບິດແຫຼະເນາະ. ເອີ ໄປກິນຜູ້ດຽວເດີ. ນ້ອງບຸນມີ ບຸນມີກັບບຸນມາ. <laughs> ເອີ ເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອີ ໝາແມວ ມັນກະແລ່ນມາຕ້ອນຮັບ ມັນເຄີຍໄດ້ກິນເນາະ. ເອີ ນີ້ແຫຼະ ເປັນໝາຫາງກຸດກັບແມວຫາງກິດ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄອບຄົວຂອງນ້ອງສາຍຟ້າກັບນ້ອງອັນວ່າບຸນທະວີເນາະ. ເອີຍ ຂອງແຕ່ມາປຸບກໍແລ່ນມາຕ້ອນຮັບໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມວກັບໝາເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ບ່າວຈັນກະໄດ້ເດີນທາງຂຶ້ນມາຮອດບ້ານເຮືອນຊານຂອງນ້ອງບຸນທະວີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່ານ້ອງສາຍຟ້າເນາະ. ແລ້ວກະ สิเข้าแวะ เยี่ยมยามถามข่าวน้องเพิ่นก่อน ก่อนสิเดินทางต่อ เฮ้ บ่ฮ้องบ่ฮ้อง เนาะ กะมาฮอดเมืองอาจสะพังทองพี่น้องเอ้ยเนาะแขวงสะหวันนะเขตเด้อตอนนี้ก็ได้ เป็นจุดเชื่อมระหว่างเมืองอาจสะพังทองกับเมืองพะลานไช พี่น้องเอ้ยเนาะ กะมามื้อนี้คือมิดชะม้อยสะมีแท้เนาะพี่น้องเนาะ สร้างเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่เนาะนี่เนาะไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะทักทายสบายดีเด้อเนาะ ห้องยังลูกมาพี่ไปไปมอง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  มาพี่มาพี่ มอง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  สร้างไปทางไหนเด้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยมิดสมอยสมี เนาะสร้างฮอดคือบ่เห็นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยเฮือนของน้องเพิ่นกำลังเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ใกล้จะสำเร็จเข้ามาเต็มที่เลยเด้ เนาะ นี่ใบประตูประต่างยังกองเจ้งเข่งอยู่ เนาะ สีนี่เป็นสี เทา เทาสว่าง พี่น้องเอ้ยบ่แม่นเทาเข้มเนาะเทาสว่างสว่าง ผู้ โตติดกระบงกะโลเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาแต่มือเพิ่นกำลังลงมือติด เนาะ โต เกลี้ยงกวย งามแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นสีเทาๆกระเบื้องกับสีเทาเข้ากันกับผ้าเฮือนอำลำ พี่น้องเอ้ย ใส่ลูก ให้อยู่เฮือนมื้อนี้ เอ้ยหมอนี่อยู่เฮือนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีสบายดีครับ
แบบนี้
เอาอยู่ผู้เดียวว่ามื้อนี้
เลย
เอาน้องไปใส่
เรื่องผู้ฟัง
ออกไปอยู่น้ำสร้าง
เราเมื่อสองมื้อได้
เจ้าอยู่ผู้เดียวบัดนี้
เลย
เอ้า
ก็ยังบ่ทันมา
<laughs> สร้างเพิ่นบ่ได้มาสองมื้อเลยบ่
เลยเมื่อวานเราเมื่อลงไทย แต่ตอนเช้า
เงียบเหงาผู้เดียวเจ้าซะมื้อนี้ เนาะ
เลย
พอสร้างเพิ่นเมื่อแต่ว่าน้องสายฟ้าเพิ่นก็
แล้วยังบ่ทันมา
ติดพอสร้างแท้ๆได้พี่น้องเลย เนาะ
เลย
ย่านเป็นลูกบุญธรรมเราเลยซ้ำบ่ยักหั่นพี่น้องเลยเนาะ <laughs>
จักหน่อยละมา
โอ้แสดงว่าสร้างเพิ่นบ่ได้มา สองมื้อแล้วซั่นนี่เนาะ
เลย
โอ้ แต่เจ้ากินข้าวกินน้ำได้บ่ซะครับ
กินแล้ว
มีสังกินมื้อนี้
ป้าเอาของกินมาให้
โอ้ป้าอยู่ในบ้านเพิ่นบ่
เพื่อนเอาอยู่
อยู่ผู้เดียวเงียบเหงามีผู้ใดมาดินนำบ่มื้อนี้
อืม
บ่มีผู้ใดอ้ายมาคนแรกเลย
เลย
อ้ายพี่น้องเนาะพอจังว่าเห็นนั่นว่าเฒ่าบุญ อันบุญมีเพิ่นนั่น ห้องแอวๆอยู่ เนาะกินข้าวแล้วบ่เพิ่นนี่
กินแล้ว
มีอันน่ะอาหารเพิ่นยังอยู่บ่
หมดเลย
เบิดแล้ว แล้วจังพอแล้วสะพี่น้องแล่นไปครับตั้งแต่อยู่ทางพู้น <laughs> เนาะ ของแต่เห็นรถมาพี่น้องเอ้ย เอาแล้วว่าเอาขนมมาฝากอ่ะเนาะไว้สู่กันกินเด้อขนมเด้อแกะให้เพิ่นอยู่หาจะว่าเพิ่นกินอยู่บ่จักพี่น้องเอ้ยขนมตัวนี้เยี่ยม ป้าหูญาติตีญาติมือพี่น้องเอ้ยเนาะเอ๊บเอ๊บเอ๊บเอาลูก
นี่พี่
โอ้โจ โต เราหิว เนาะ
เลย
ค่อยๆค่อยๆพวกละ แค้นได้หั่น <laughs> อ๋อพี่น้องเอ้ยกินขนม เนาะ แกะปุ๊บยำวับวับ เราหิวเราเบิดของกินแล้ว เนาะ
จะมาเอาไง
มาผู้เดียวล่ะ เนาะ มาผู้เดียวมื้อนี้ก็เลยแวะมาดินน้ำเจ้าเบิ่งก่อนว่าซั่นเนาะ อ้าวกินกินกิน เนาะให้อันยังซื้อได้พุ่นน่ะ
ดำ
ดำนี่ได้สีแดงเว้ยดำ <laughs> ฮะ
ตะกี้ดำเลย ตะกี้สีดำ
แต่ยังน้อยสีดำ
เลย
ใหญ่มากเป็นสีแดง ปันเพิ่นปันเพิ่นนำลูกหล่ะ บ่อยากนั่นปานใดพุ่นนั่นพี่น้องเอ้ยอย่าว่าบ่กินขึ้นมาจักเนาะ เอา กินทำ โอ้บ่กินพี่น้องตอนนั้นบ่ซ้ำหม้อนี่โอ้หม้อนี่สิเบิดแหละ เนาะ
อืม เอาไป
ไปกินผู้เดียวเด้อ ไปแล้ว <laughs> ขี้อายเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เนาะ กินกินกิน
กินลง
โอ้ยเพิ่นสิแค้นแหละ โอ้เราหิวข้าวพี่น้องเอ้ย เนาะเพิ่นบ่มีหยังกินมื้อนี้ <laughs> ผมก็ยาวเลยเจ้าก็ได้เนาะ ตัดผมเด้อสักหน่อยเด้อ
เลย
ตัดผมงามๆเนี่ยปล่ะเอ้ย เนาะ โอ้ย เจ้านอนกับไผซะเมื่อคืนนี่
คนเดียว
บ่ย้านบ่พวกล่ะ
อืม
โอ้สร้างว่าแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ริมทางซ้ำ เปลี่ยนกัน เนาะ บางเทื่อน้องอันบุญทวีเพิ่นบ่อยู่ก็สายฟ้าอยู่ผู้เดียว เบิดเนาะโอ้ยหิวคักพี่น้องเอ้ยแมว ระวังแค้นเด้อบัดเด้อ <laughs> โอ้ยผมลาไปรับอีดีพี่น้องแล่นไปรับตั้งแต่อยู่รถพู้น กิน ได้เฮือนงามเนาะตู่เนาะ
เลย
โอ้ สร้างได้เฮือนงามแท้หมอนี่พี่น้องเลยเนาะ คักคักคัก <laughs> <laughs> เนาะ อึ๊บอึ๊บอ้าว เบิดแล้วบ่ เรียบร้อยเรียบปากลวกทางไหนพี่น้องไหม อันนี้ห้องไผผู้นี้
ละ
สายฟ้าเพิ่นใส่กระแจล็อกไว้อยู่พี่น้องเนาะอันนี้ห้องเจ้าเนาะ
เลย
เบิ่งห้องผู้บ่าวกัน พี่น้องเอ้ย มีเข่ามีผ้าห่มผ้าแพร อยู่นี่พี่น้องเอ้ย เนาะกลางคืนมาเนี่ยล็อกประตูประต่างนอนผู้เดียวเนาะครับเนาะ
เลย
โอ้ไฟเพิ่นยังบ่ทันได้ใส่บ่ลูก
ไป
ยัง ไฟเพิ่นยังบ่ทันได้ติดเด้นี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเรา ยังบ่ทันมีไฟเนาะ
เลย
ยังอันนี้ต่อน้ำเพิ่น ทางเบาดีเพิ่น เสียเพิ่นเท่าไหร่ เพิ่นบอก
เดือนหนึ่งบ่ เดือนหนึ่งจักเท่าไรแหละ
อยู่วัดเนาะ
เลย
ต่อมาแต่วัด
ตอนนั้นสั่งจ่ายตอนนะคือว่า180,000เนาะเอามาจ่าย
180,000
เลย
อันนี้สร้างเพิ่นรอยังสร้างคำ
เราคาเบี้ยเรายังเอาลงไฟอยู่เฮือนเรา
โหราคาเวียกในเฮือนเราซื่อๆแสดงว่ามันอุปกรณ์นี่มีอยู่เนาะแต่ว่าเรายังคาเวียกทางนั้นอยู่แม่นบ่
เลย เลย
เอ้ย เมื่อสองมื้อนะพี่น้องไอ้สายฟ้าอยู่นำ ก่อสร้างเลยเนาะ
อืม
เฮ็ดให้น้องอันว่าบุญทวีนั่งเหงาผู้เดียวกับน้องหมาพี่น้องไอ้เนาะกับน้องแมว มื้อนี้ เบิดโอ้เก่งแท้อันนี้
อืม
เนาะ ขนมก้อนบักใหญ่
มาใหม่อีก
เอ้เบิดเฉย เก่ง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 เนาะ ไอ้ดำพี่น้อง <laughs> งามเนาะเฮือนเนาะงามงามงามพี่น้องเอ้ยคักหลาย เนาะน้ำใน ยังหกยังเหืออยู่พี่น้องเพราะว่ายังบ่ทันได้แล้วเนาะ ป้าบักหล่าออกผ้าระเบาย่างเบิ่งแน่ไปเนาะ โอ้พี่น้องอันนี้ห้องไผตัวนี้ ห้องอัน รับแขกตัวนี้เนาะ
เลย
หรือว่าพ่อกับแม่เจ้ามาตัวนี้เนาะ อุปกรณ์เพิ่นยังบ่ทันได้เก็บได้เมียนนะพี่น้องเนาะ บัดไปประตูหน้าต่างตัวนี้ยังบ่ทันใส่เนาะ
เลย
โอ้เป็นสี แบบว่าเทาๆพี่น้องเอ้ยเทาสว่างสว่างเนาะ งามอยู่สีนี้ก็เข้ากันดี
ตอนคืนจึงงาม
เห็นบ่
เลย
ตอบกับแสงไฟสิเป็นอีกสีหนึ่งได้เนาะ
เลย
โอ้
เป็นสีขาวหมดทั้งคืน
บ่ย่านนะพี่น้องน้องเพิ่นถือว่าเก่งเด้อเนาะเก่งหลาย บ่ย่านอยู่ผู้เดียวก็ได้ โอ้ เบิ่งก่อนเบิ่งหัวแค่น้องเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ ใบประตูประต่างยัง สีประงุประงางอยู่เพราะว่า ພໍ່ຊ່າງເພິ່ນຍັງເມືອທຳທຸລະກິດເພິ່ນຢູ່
โลก็ยัง
กะโลเดือบ่ พอดีแล้วเอาไว้เฮ็ดบันไดมันเพิ่นสิเฮ็ดบันไดให้อยู่
ยังติดห้องน้ำ ติดห้องน้ำอยู่
พี่น้อง เอาอันนี้เพิ่นติดไว้ให้หยังซะครับ
โอ้
ติดไว้ซื่อๆนี่บ่
โดยสกอตแล้วยังสิแวะติดนั่นเลย
บ่ได้เป็นหยังเนาะ
โดย ติดไว้ที่ถูกความประตูตอนแกะเรา
เวลาเพิ่นนั่นว่าสิเฮ็ด ใบประตูเพิ่นติดไว้เนาะ
โดย
งามงามงามเฮือนเราพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังใบประตูสองใบนี่ยังบ่ได้ใส่เนาะ
โดย
แล้วก็ใบทั้งห้องน้ำก็ยังบ่ทันได้ใส่ ก็ใกล้แล้วแหละซะพี่น้องเอ้ยเนาะยังอีกบ่กี่ขั้นตอน น้องเพิ่นก็สิได้ อยู่แม่โทรมาดินนำอยู่บ่
โทรนำสภา
อ๋อโทรศัพท์อยู่นำสายฟ้า
เราโทรหาสภาเดี๋ยว
เพิ่งมาได้แม่โตสิมาบัดนี้
ยังบ่รู้
จะว่าช่วงลำหน้าพุ่นจักเราสิมาเนาะ
โดยเรามาเฮ็ดงาน
มาเฮ็ดหน้าไว้ให้ลูกแล้วจังไปต่อ มาวันนี้ก็ตกใจแล้วบาดนี้เนาะ
โดย
เห็นเฮือนงามเลย <laughs> เจ้าว่าเราบ่ไปซะบ่จักบาดนี้
บ่รู้
โอ้ยเนาะรักษาเอาเด้อบักหำเด้อบาดนี้เด้อ
โดย
เฮือนเจ้า เนาะเป็นสองคนซุมเจ้าเด้อ
โดย
บ่เห็นว่าผู้ใดผู้หนึ่งเด้อลูกเด้อ
โดย
อยู่นำกัน
โดย
สามได้ลูกได้เมีย
โดย
เนาะสามใหญ่สามมีครอบครัว
โดย
บ่ให้ถือว่าโอ้ยเพิ่นเฮ็ดให้ข้อย เพิ่นเฮ็ดให้ผู้นี้ผู้นี้บ่แม่นเนาะ
โดย
อยู่นำกันรักษาเอา
โดย
เป็นมูลพี่น้องเอ้ยเป็นมูลของเจ้า เนาะ
โดย
น้องเจ้าคนน้องเจ้า
สาม
อยู่นำแม่เจ้าพุ่นสองบ่
สองโดย
โอ้ ผู้หญิงบ่
ผู้หญิงกับผู้ชาย
แสดงว่ามีผู้หญิงผู้เดียว
โดย
ผู้หญิงน้องหล่าบ่ผู้หญิง
กลาง
ลูกชายหล่าอีกมีลูกชายหล่าอีก
โดย
โอ้
แม่หญิงติดกับสายผ้า
ไปนำแม่อันนั้นเนาะ
โดย
มีแต่บุรบัดรักษา เนาะหัวแค่เพิ่นก็อันเพิ่นซื้อตะนางมาให้บ่ลูก
โดย
ข้างหันพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้กลาง
ดี
ยามกลางค่ำกลางคืนพอได้อัน มีหัวมีแค่มันบ่ลุบ่ล่วงเนาะ
เมื่อเพิ่นออกเพิ่นให้อัด
พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนั้นก็เอาไว้เป็นอนุสรณ์ เก็บไว้ ไว้เบิ่ง ຄັ້ງກ່ອນຊຸມເຈົ້າໄດ້ຢູ່ຖຽງນ້ອຍ ຖຽງນ້ອຍອັນນັ້ນເນາະ. ປັດຈຸບັນກໍມີເຮືອນມີຊານອັນງົດງາມ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈະມາ ຈັກກໍຊິໄປພຸ້ນ ໄປເໜືອບໍ່?
ແມ່ນ ອ້າຍຊິຂຶ້ນໄປເໜືອ ແຕ່ວ່າແວະເບິ່ງເຈົ້າກ່ອນ. ຄືເຫັນສະໝ້ອຍບີບແກເບິ່ງ ເລີຍເຫັນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄິດວ່າຊິໄປແລ້ວກີ້ນີ້ ຄຳບໍ່ເຫັນເຈົ້າອອກມາແມ່ນຂ້ອຍຊິໄປແລ້ວກີ້ນີ້ເນາະ. <laughs> ສາຍຟ້າບໍ່ຢູ່ຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອຊ່າງ ເມືອນຳພໍ່ຊ່າງເນາະ ເພາະວ່າພໍ່ຊ່າງເພິ່ນເມືອເຮັດເຮືອນຂອງລາວ ແລ້ວກະປະທາງນີ້ໄວ້
ລາວເມືອເອົາໄຟລົງ
ເອົາໄຟເຂົ້າເຮືອນ. ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ນ້ອງອັນບຸນທະວີເພິ່ນຢູ່ຄົນດຽວບາດນີ້. <laughs> ເອີຍ ເນາະ.
ລາວເມືອພ້ອມກັບພໍ່ແກ້ວຢູ່ວັນຕອນເຊົ້າ ກິນເຂົ້າແລ້ວລາວກໍເມືອ.
ປ້າພາຍອ້າຍຍ່າງເບິ່ງຮອບທາງນັ້ນແດ່ເນາະ. ຮ້ອນມື້ນີ້ເນາະລູກເນາະ ອາກາດຮ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍມື້ນີ້. ນີ້ ໂທ້ ຖ້າເຈົ້າຈຶ່ງຫາເກັບຂີ້ເຫຍື້ອຂີ້ຕອງນຳມື້ນີ້ເດີ ໃຫ້ມັນສະອາດເດີ. ນີ້ກໍກາງຄືນມາປິດໄວ້ບໍ່? ກາງຄືນນີ້ໃສ່ລັອກໄວ້ ນອນຜູ້ດຽວກໍລະມັດລະວັງໄດ້ໂຕກໍໄດ້ເນາະ. ໄດ້ຍິນສຽງປົກໆເປັກໆກໍຈະອອກມາເດີ. ໂດຍ ເອີ້ນເພິ່ນກ່ອນຍັງອັນນັ້ນ. ມີບໍ່ນ້ອງ ມີບໍ່ລູກ ອັນແບບວ່າກາງຄ່ຳກາງຄືນມີແບບວ່າຂະໂມຍຄືຫຍັງມາ ມີບໍ່?
ບໍ່.
ບໍ່ຄ່ອຍມີທາງບ້ານເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ຢ້ານວ່າມີພວກຂີ້ມ້າຂີ້ກາວເພິ່ນມາຫາລັກໝໍ້ລັກແຫກ ບໍ່ມີບໍ່?
ບໍ່.
ໄກ່ເຈົ້າໄດ້ເບິດແລ້ວບໍ່?
ຈະໝົດເລີຍ.
<laughs>
ຂ້າເລີຍ.
ເອົາໄວ້ກິນເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຫາສູ່ຊ່າງເພິ່ນກິນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ຍເນາະ ພໍ່ຊ່າງບໍ່ມີແນວກິນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ງຽບເຫງົາ ສ່ຳເປັນພໍ່ກັບແມ່ຜູ້ທີສອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ອ້າຍຊ່າງກັບເມຍ. ຖ້າເພິ່ນສິ້ນຈາກງານເຮັດເຮືອນຂອງລາວນີ້ກໍເຫງົາແລ້ວບາດນີ້ ນ້ອງເພິ່ນກໍຊິໄດ້ຢູ່ກັນສອງຄົນ. ແມ່ນອີ່ຫຼີບໍ່ນ້ອງສາຍຟ້າວ່າຊິເມືອຢູ່ນຳພໍ່ຊ່າງ?
ຍັງບໍ່ຮູ້ນີ້. ຢ້ານພໍ່ຊ່າງບໍ່ໃຫ້ເມືອ
ເນາະ.
ໂດຍ.
ລາວກໍມີຄອບຄົວລາວເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້
ລາວເມືອຫຼິ້ນກໍເມືອໄດ້.
ແຕ່ເມືອຢູ່ເລີຍ ໝູ່ເພິ່ນກໍບໍ່ໃຫ້ເມືອໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ໂອ້ຍ ຕິດພໍ່ຊ່າງແຮງເດ້ໝໍນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ປ້າຜູ້ວ່າຍ່າງເບິ່ງງົວເບິ່ງຄວາຍເບິ່ງຮົ້ວເບິ່ງສວນເຈົ້າຢູ່ເນາະ. ດຽວລາວບ່າວຊິໄປປະໄດ້ເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ ອີ່ມເດ້ແມວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນ້ອງຫາງກິດເພິ່ນ ອາຫານເພິ່ນເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ຳນີ້ເຈົ້າຫຍຸ້ມເອົາເນາະ.
ໂດຍ. ໃຫ້ຫຍຸ້ມນ້ຳ
ນີ້ พี่น้องไอ้ทางน้องๆเพิ่นก็นี่แหละนึ่งข้าวนึ่งน้ำกินเองเนาะเจ้ามาเข้าไว้อยู่เนาะตอนแรกบ่จังหนึ่งอันนี้หมอแหกแต่กระโปงน้องเพิ่นอยู่ได้คือเก่าอยู่น้ำเนาะเงียบเหงาพี่น้องไอ้ถ้าทีมงานเฮาบ่เข้ามาก็ถือว่าน้องเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเนาะเมื่อวานนี้มีคนมาหาบ่
บ่
บ่มีไผเลย
มีแต่บ่แก้วคนเดียว
โอ้เบาลี่ก็บ่ได้มา
บ่
อ้ายบัดนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่แนวนี้แหละลูกเด้อบัดต่อไปนี่เฮือนเจ้าแล้วนี่ก็สิพวกอ้ายก็สิบ่ได้เข้ามา
โดย โดย
พวกลุงพวกเบาต่างๆนี่แหละก็สิโดนๆเข้ามาเทื่อนึง
โดย
เด้อ
โดย
มีแต่เจ้าอยู่ผู้เดียวอยู่กับน้อง
โดย
ถูกต้องกันแล้วก็เมื่อใดเจ้าบ่อยู่เฮือนก็ล็อกไว้
โดย
เนาะรักษาเอาหม้อแหกแต่กระโปงนี่ก็โอ้มันยังบ่ทันมีเฮือนครัวซ้ำเนาะ
โดย
คำว่านั่นก็มีเฮือนครัวยังว่าอัดไว้อันนี้โอ้ยหม้อแหกนี่พี่น้องจักงัวจักควายได้มาหมุนกลางคืน
สีน้ำสี
อันนี้อันสีเพิ่นบ่นี่
โดย
เอานี่ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละน้องเพิ่นก็ได้มีแต่ว่าตัวใดที่มันสำคัญก็เอาเข้าไว้ข้างในเบิดเลยเนาะน้องเด้อ
โดย
ลูกเด้อ
โดย
เก็บไว้รักษาไว้เนาะโอ้งามเด้เฮือนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะสีตรงๆบ่น้อยบ่ใหญ่เนาะกำลังพอดีเริ่มนี่เบิดแสน 200,000 กว่าบาทพุ่นนะจักนี่พี่น้องเอ้ยเนาะทางบอดี้เพิ่นบอกอยู่บ่
นั่งบ่ได้บอก
โอ้ฮ้อนแหมหลังเพียๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ฮ้อนแดด
อันเทียงตัวอันเฮือนเก่าเจ้านี่เด้ไผอยู่บัดนี้
บ่มี
เครื่องของอยู่หั่นเอามาเบิดแล้วบ่
ยัง
มีหยังแน่อยู่ในฮะ
มีเครื่องเสื้อ
โอ้ระวังเด้อกับพื้นไฟเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ว่าไฟโซลาร์เซลล์ก็ยังบ่ได้ออกเนาะ
ยัง
กลางคืนมาอยู่นี่คือเก่าและพี่น้องเอ้ยก็ถือว่างดงามบ้านหลังนี้ก็ใกล้เข้ามาเต็มที่แล้วพี่น้องเอ้ยใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะเอาก็นี่แต่มาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นซื่อๆเอาขนมมาฝากเด้อพวกหลาเด้อมื้อนี้
โดย
ท่านละบ่าวสิเดินทางปะเจ้าอีกก่อน
โดย
มื้อหน้าสิแวะมาดินน้ำใหม่
โดย
เนาะ
โดย
สู้ๆถ้าน้องมามื้อใดน้องมา
โดย มื้อนี้จักหน่อยตอนแลง
เอาช่วงค่ำเพิ่นมา
โดย
พอสร้างก็สิมาคือกันบ่
โดยแล้วมันยังแดดยังมายังบ่อยากมา
แม่นๆเอามื้อแลงก็สิอบอุ่นคือเก่าแล้วแหละซะพี่น้องเอ้ยเนาะเอา
โดย
แล้วว่าเอาไปป้าก่อน
โดย
สบายดีบักล่ะ
สบายดี
อยู่ผู้เดียวกันละระมัดระวังนะลูกเด้อ
โดย
ไปเนาะเบิ่งรักษาเฮือนซ่านพี่น้องเอ้ยปุ๊บ โอ้ เด้ รถก็รถมีแต่รถใหญ่ๆครับเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นอยู่คนเดียว แวะมาหาดินพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องอยู่ผู้เดียวก็ให้ระวังแนวคิดเนาะ อยู่ร่วมมิตรให้ระวังวาจาพี่น้องเอ้ย เนาะเอาจังใดก็ขอมกขอบใจเบิดสุขุสุคน ที่คอยเบิ่งคอยชมน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะจนมีมื้อนี้ได้ ก็สาธุอนุโมทนาบุญนำหลายๆที่ว่าสามารถเฮ็ดเฮือนให้น้องเพิ่น ได้พักได้เซา ถือว่า น้องเพิ่นก็ กำพร้าแต่ว่าพ่อแม่ยังเบิดเนาะ แต่ว่าอยู่แบบโดดเดี่ยว แบบ ด้วยความ พ่อแม่ปะกัน แล้วก็แม่เอาผัวใหม่ เอาเป็นผัวพังไทยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ ไปสู่เวียกอยู่ไทย เพื่อมาสร้างสาพัฒนาครอบครัว แต่ว่าพวกเฮามาพบมาพ้อน้องเพิ่นแล้วก็สดสวยน้องเพิ่นให้มีมื้อนี้ก็ขอขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อเนาะมื้อนี้เอ้าบ่จันขอตัวก่อน พบเจอกันใหม่ สบายดี เบิดสุขุสุคนเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย